แม่ขอโทษนะ
ขออนุญาตหยาบคายเป็นอะไรกับห้องน้ำคะ
ห้องน้ำห้างได้หมดมาเลย
เคยตายแล้วฟื้น
จริงครับ เราก็แอบแฟนเราไป
คุยตั้งนานกูนึกว่าคนดี หาคู่ outdoor ตามปั๊มน้ำมัน
ก็คิดถูกแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวนะคะผู้ชายของเราวันนี้นะคะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะจากคลิปที่ถ่ายแบร์ไลฟ์เพราะว่าตอนนั้นที่ถ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีเสน่ห์บางอย่างที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องอ่ะมันมีของอ่ะแล้วพอคุยแล้วบอกเลยว่าโอ๊ยฉันขำจนเมื่อยปากแซ่บสนุกเศร้าครบรสมากๆใครได้ฟังวันนี้นะคะถือว่าคุ้มค่าชีวิตไปเลยอีกครึ่งปีแต่ว่าก่อนที่จะฟังเรื่องเขาทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ในสัปดาห์แน่นอนค่ะโอเคตอนนี้พร้อมแล้วนะคะไป
ครับผมชื่อเต๋าครับอายุ34 ปีนี้ครับ
สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่แบบกระเทยรีวิว
52แหละครับธรรมดามาตรฐาน แต่ว่าสีมงคลนะชมพูนะ
<laughs> แล้วสูงล่ะ6 7 8 9
6 กว่า
เป็นคนนิสัยแบบไหนบ้าง
ยังไงก็ได้อะไรก็ได้ถ้าคุยกันรู้เรื่องไปด้วยกันได้แล้วก็ได้
ข้อดีของการที่มีเต่าเป็นแฟนเนี่ย3ข้อมันคืออะไร
น่ารักนะ <laughs> ก็ดูแลดีครับไม่เจ้าชู้เอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆ
นิสัยที่เต่าเจอแล้วเต่าชอบเลยมันคือแบบไหน
ไม่ปลอมอ่ะพี่เอาง่ายๆเดี๋ยวคนเรามันดูออกอ่ะ
พอมันเป็นผู้ชายแบบ30อัพอะความสบายใจมันจะมาก่อนอันดับแรกเลย
ต้นก่อนเคยมีสเปคไงพี่แล้วมันก็มาไม่ได้แบบสเปค
เต่าเป็นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เป็นอะไรรู้เหรอว่าทาเป็นอะไร
เป็นของพี่
<laughs> ก็คือตอนนี้ทุกคนดูออกแล้วนะคะว่าเต่าเนี่ยเป็น gay แต่ว่าอยากรู้ว่าเป็นรุกหรือเป็นรับ
เป็นลุคครับผม
เคยรับไหม
เคยนะพี่จริงๆเราต้องลองแหละว่ามันแบบเราชอบอะไรถูกปะช่วงแบบแรกเริ่มครั้งแรกไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เมื่อกี้มีประเด็นว่าตอนแรกเริ่มหมายความว่าตอนแรกเริ่มเนี่ยไม่ได้เป็น gay ตั้งแต่เกิดเพิ่งมาเป็นตอนโตเหรอหรือว่ายังไง
เริ่มรู้ตัวเองแรกๆเราก็ต้องรู้ว่าเราชอบอะไรหรือเราไม่ชอบอะไรเราชอบแบบไหนหรือไม่ชอบแบบอะไรเงี้ย
ยังไม่เคยกับผู้หญิงเลย
ไม่เคยครับ
แล้วก็เทยล่ะ
ไม่เคยเหมือนกันไม่เคยแบบขนาดนั้นอะเคยแค่แบบ ขนาด
แต่เธอรู้ไหมว่าทรงเธออ่ะคือทรงแบบผัวกระเทยเลยรู้ปะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่รู้มาก่อน
แต่ตอนนี้คือโสด
โสดครับไม่มีแฟน
ทั้งชีวิตเนี่ยมีแฟนแล้วกี่คน
4 คนครับ
ส่วนมากเขามาจีบเราหรือว่าเราไปจีบเขา
เราจะเข้าหาเขาเพราะว่าคนที่เข้าหาเราอ่ะมันดูง่ายไป
ส่วนมากคนที่มาชอบเธอมาจีบเธอเนี่ยเป็นผู้ชายแท้
ก็มีคนล่าสุดครับที่เคยที่คบกัน
เออ
เป็นผู้ชายเขาเริ่มจากเป็นผู้ชายเลย
ชายแท้
และเราก็ไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ดีๆวันหนึ่งมันกลายเป็นแบบเป็นแฟนกันได้ยังไงเงี้ยรู้อีกทีก็คือก็เป็นแล้ว
เออเต่าอันนี้คืออยากรู้เนาะว่าเป็น sex education กรณีที่เธอคบผู้ชายแท้อย่างเงี้ยคือเธอเป็นบทบาทเธอเป็นลุก
ตอนที่คบกับคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยไม่เคยมีอะไรกันถึงขั้นสอดใส่แค่ภายนอกแค่นั้นเพราะเขาก็เคยขอเหมือนกันเหมือนเขาเองเขาก็อยากทำอยากลองอะไรเงี้ย
เขาอยากลุก
ใช่แต่เราอะไม่ได้
ก็คือถ้าสมมติแบบเธอไม่อยากโดนข้างหลังเธอก็ร้อยเขาปากดู
อืม แล้วนอนได้เขาปากกาวกลางอะไร <laughs> จะเป็นสภาพไหนพี่พอเสร็จแล้วอะแล้วถ้ามันไม่แตกอีกอะ
แสดงว่าต้องเคย69กัน
ก็เคยครับ ก็เคย ก็เคยแหละ
กูมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
จริงหรือไม่คะเต๋าที่เต๋าเนี่ยเล่นแอปแล้วก็ไปหาคู่ outdoor ตามปั๊มน้ำมัน
วิ
ยังไงอธิบายค่ะ
มันก็มีบ้างแต่ว่าเราแค่เช็คเรตติ้งเฉยๆเราไปตรงนี้นะเงี้ยปุ๊บแล้วเราก็ลองกดเข้าไปดูดิพอเรากดเข้าไปปุ๊บ ไอ้นี่เราก็จะเป็นสีเขียวออนไลน์เนาะ
อืม
ถ้าอยู่แถวนั้นถ้ามันไม่เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วอ่ะมันก็จะเงียบแต่ถ้ามันยังเป็นอยู่มันก็จะดังติ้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 งแค่นั้นแหละสบายใจแล้วแต่ไม่อ่าน
แล้วไม่นัดเหรอ
<laughs> ไม่นัด
ถ้าคนดูกำลังดูอยู่ตอนนี้บอกว่าอ๋อคือเธอก็เป็นผู้ชายมั่นหน้าเธอคิดว่ายังไง
น้ำมัน ก็คิดถูกแล้วครับ
<laughs> แต่ว่าเคยมีครั้งหนึ่งที่เธอเนี่ยไปมีเซ็กจนเกือบติดเชื้อ HIV
รู้จักกับคนคนหนึ่งถ้านับไปก็คือแฟนคนหนึ่งเหมือนกันเกือบครึ่งปีอ่ะโดยที่เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรเขาเลยนะพอวันนั้นไปห้องเขาอะไรเงี้ยไปเปิดโทรศัพท์เขาเล่นมือบอลเองแหละก็เลยเห็นแชทที่เขาคุยกับคน รับยาด้วยอะไรเงี้ยด้วยกันในกลุ่มเดียวกัน
อ่า
เราก็เลยแบบเหงื่อออกเลยตอนนั้นไม่ไหวยังไงวะเงี้ย
เออ
แล้วเราก็คุยกับเขามาแล้วแล้วคือประเด็นอ่ะมันไม่ได้แค่นัดเอากันไงพี่มันคุยกันจนแบบจะเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
เออเออ
แต่เขาไม่เคยบอกเรื่องนี้เราเลย
อืม
ก็แบบลองหาวิธีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พูดกับเพื่อนก็ไม่ได้นะพูดกับใครก็ไม่ได้เลยถ้าพูดกับเพื่อนก็ เดี๋ยวเพื่อนเราก็รังเกียจเขาอีกอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยลองหาวิธีอยู่ด้วยกันดูไปปรึกษาหมอด้วยไปปรึกษาหมอ
จูงมือกันไปปรึกษาเลย
ไปคนเดียวเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้บอกเขาไงว่าเรารู้แล้วแต่เราก็ไปปรึกษาหมอว่าแบบถ้าเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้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 ทำอย่างนี้อย่างนี้1
อ๋อ
2 3 4 5มันอันไหนได้อันไหนไม่ได้อะไรเงี้ยหมอบอกว่าให้เราแบบออนเป๊ปไว้อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
แต่ตัวต่อเองต่อเป็นคนไม่ชอบกินยาแล้วต่อเป็นคนแพ้ยาง่ายมากนะพี่
เออ
ก็เลยแบบแล้วถ้าเราไม่กินล่ะอะไรเงี้ยแต่เราก็คือมันมั่นใจว่า ในการกระทำของเราอะไรเงี้ยมันแบบเท่าไหน
เซฟ
แต่สุดท้ายก็เลิกกันเพราะเขาก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยพี่
เอาจริงนับถือใจเขานะคือรู้แล้วยังพยายามที่จะอยู่กับเขาให้ได้เพราะตอนนั้นคือเธอรักเขามากใช่ไหม
ก็ เราไปพูดให้คนอื่นฟังหนึ่งคนอื่นก็จะรังเกียจแล้วก็อาจจะรังเกียจเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบมีคู่แบบติดเชื้อ HIV อย่างเงี้ยทำอะไรที่มันจะปลอดภัยและทำอะไรที่มันจะไม่ปลอดภัยบ้าง
จริงๆอ่ะที่เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้แบบทุกอย่างเลยรวมถึงแม้แต่กระทั่งกรรไกรตัดเล็บของมีคมช้อนส้อมอะไรเงี้ยใช้ด้วยกันได้หมดเลยคือเราอ่ะจะต้องรู้ว่าคู่ของเราเขากินยาตลอดไหมดูแลตัวเองอะไรเงี้ยคือยาไม่ขาดนะอะไรเงี้ยของเต๋าอ่ะพอเราคุยกันแล้วอะไรเงี้ยตัวเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรกับเราไม่รู้ว่า
อืมอืม อืม
save เราหรือว่าอะไรนะ
เออเขากลัวเรารังเกียจเขาหรือเปล่าอ่ะพูดตรงๆเนาะ feel แบบอาจจะกลัวว่าเฮ้ยเขาจะรังเกียจหรือเปล่าก็เลยหมดอารมณ์
เราก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกของเขาจริงๆคืออะไรอะไรเงี้ยแต่เท่าที่เขาบอกเราเขาก็แบบประมาณว่าก็แบบ ไม่อยากให้แบบก็อยากให้ safe อะไรประมาณเนี้ย
จูบกันได้
แต่ จูบกันได้ครับ
oral sex ให้กันได้ไหม
มันก็ได้พี่แต่เราก็ต้องไม่ตัวเราเองเราต้องไม่มีแผลในปากไม่มีอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ก็คือน้ำห้ามกลืน
น้ำก็กลืนได้นะจริงๆแล้วอะน้ำก็กลืนได้อันนี้จากที่ต่อถามหมอมานะน้ำอะก็กลืนได้มันต้องเป็นแบบน้ำปริมาณที่เยอะมากซึ่งคนคนหนึ่งมันผลิตออกมาครั้งหนึ่งได้ไม่ขนาดนั้นอยู่แล้วอะต้องคิดว่า
เออเออเออนะ
มันถึงจะมีความเสี่ยง
คือตอนนี้ก็ยังโสดนะคะใครสนใจอยากจะจีบก็ DM ไปได้เลย
นัดเลย หน้าปั๊มก็ได้ครับ ในป่าก็ได้
<laughs> บนรถก็ได้ครับ
บนรถก็ได้ครับในป่าก็ได้ห้องน้ำห้างได้หมดมาเลย แต่ว่าต่อเชื่ออย่างหนึ่งนะพี่อ้ำว่าคนเราอะรู้จักกันที่ไหนอะสุดท้ายจะเลิกกันที่นั่นแหละ
หมายความว่ายังไงอธิบายสิ
อย่าง สมมติว่ารู้จักกันในแอปสุดท้ายแล้วเราจะไปจับกันได้เพราะว่าเขาเล่นแอปเนี่ยเหมือนเดิมไปเจอเขาอยู่ผับ
อ่า
สุดท้ายเราก็จะเลิกกับเขาเพราะว่าเขาไปเจอคนใหม่ในผับ อะไรแบบเนี้ย
แล้วถ้าเราเจอเขาที่วัดล่ะ
ประมาณนั้น ก็อาจจะบวชพี่ถ้างั้นเขาอาจจะบวชเราถึงได้เลิกกับเขา ไม่เขาบวชก็เราตายสองอย่าง
<laughs> โดนหลอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ก็มีแหละจะให้แบบทักให้ดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้เงินแต่ว่าทำให้ดูก่อนนะอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วโอนไหม
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
ไม่ทำพอแบบว่าเราก็บอกว่าก็เงินเข้าบัญชีเข้าไปก็ทำให้เลยครับไม่ยากหรอกเขาก็เลยว่าคุณไม่ไว้ใจผมหรออย่างเงี้ยพี่
ใช่กูไม่ไว้ใจค่ะ
คุยกัน ประมาณ10-15 นาทีเอาอะไรมาไว้ใจก่อน ผมก็ให้กูเอาอะไรไว้ใจมึงก่อน
เธอเจอผู้หญิงหรือสาวสองที่เธอรู้สึกว่าเธอเข้าใจเขาเขาเข้าใจเธอมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันเธอคิดว่าเธอจะสามารถคบกันได้ไหม
ต่อคิดว่าได้นะเพราะว่าคือเพศอ่ะมันไม่ได้การันตีอะไรได้ในทุกวันเนี้ยในความรู้สึกต่อก็เหมือนกันอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเราคุยกันแล้วมันเป็นแบบความสบายใจของกันและกันมันก็ไปได้
ถึงเวลาแล้วค่ะเต๋าตอนนี้ถอดเสื้อคุยกันหน่อยค่ะ
โอนเงินมาก่อนได้ไหม
อ่าโอเคส่งจรวดหนึ่งลำไป เดี๋ยวยืนซิดูช่วงหน้าอกหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
มันหมีน้อย
ยุคนี้เขากำลังฮิตหมีหมีกันรู้เปล่า
ไม่หรอกอย่าเลย
เต๋าคะตอนนี้ชีวิตเต๋าทำอะไรอยู่บ้างคะ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ
อืม
ทั่วไปแค่นั้นเลย
นะ
แล้วก็มีไลฟ์บ้าง
ถ้าวันนี้เต๋ามีโอกาสได้ออกเดทกับใครสักคนหนึ่งเต๋าคิดว่า24ชั่วโมงจะทำอะไรกับเขาบ้างและพาไปไหนบ้าง
ถ้าเขาไปในที่ที่เขาไปกับเราแล้วเขามีความสุข
แล้วถ้าเขาบอกว่าอยากไปห้องเธออยากไปเอาเธออย่างเงี้ย
ก็มาดิครับ
<laughs>
มาเลยครับงั้นน่ะ
แสดงว่าเธอเป็นคนไม่ได้ติดเลยสมมุติว่าอย่างบางคนเนาะเวลาเดทแรกที่จะต้องพาไปอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งแลดูคันๆอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เอาเลยเพราะเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมาคิดแค่เรื่องเซ็ก
เราก็คันให้เขาได้เลยถ้าเขาคันมาเราก็คันกลับเลยพี่
แล้วถ้าเขาขอเขาเป็นแฟนล่ะ
ได้เลย คือจริงๆแล้วอะตอนมีความรู้สึกว่าจากที่ผ่านมานะถ้าครั้งแรกกันนัดเจอกันครั้งแรกอะแล้วมันได้มีอะไรกันแล้วมันคลิกทั้งคู่อะมันจะมีคำว่าแฟนหรือว่าแบบลองคุยกันไหมอะไรเงี้ยตามมา
จริงหรือไม่คะเต๋าที่เราเนี่ยเคยตายแล้วฟื้น
โอ้แต่ละเรื่องพี่อ้ำเดี๋ยวเนาะ
<laughs>
จริงครับ
เพราะอะไร
ประมาณ23ประมาณเนี้ยฮะ23 24เคยติดยาครับ ติดแบบติดยาเลยกล้าพูดได้เลยว่าเป็นคนติดยา
เออ
เสพติดเขาบอกว่าเล่นแล้วมันจะผอมจะขาวจะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาจากตรงนั้นช่วงแรกที่เล่นมันน้ำหนักลงจริงนี่หว่าอะไรเงี้ยแบบอาทิตย์ละครั้งกลายเป็นแบบเริ่ม3 วันครั้งหนึ่งกลายเป็นทุกวันจนแบบทุกวันนะพี่รู้ตัวอีกทีหนึ่งตอนนั้นอ่ะขาบวมอยู่ดีๆขาบวมข้างหนึ่ง
เออ เออ
แต่ตอนนั้นยังทำงานในห้างไงเราก็นึกว่าเอ้ยหรือเป็นเพราะว่าเรายืนนานวะอะไรเงี้ยยังไม่คิดนะว่าเป็นเพราะจากไอ้นี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
กลับมาห้องก็ลองนอนยกขาขึ้นอะไรเงี้ยจนแบบไม่ไหวแล้วสุดท้ายจนแบบพี่ขาแบบใส่รองเท้าไม่ได้อะไม่ใช่แล้วมันผิดปกติแล้วมันเริ่มแบบมันเริ่มชาไปหาแม่แม่ก็เลยแบบไปโรงพยาบาลป่ะถ้างั้นอะไรเงี้ยเจาะเลือดดูหมอแบบแอดมิดเลยครับอาการหนักเลยถ้ามาช้ากว่านี้ไม่เกิน2 วัน ไปละ
ตาย
ใช่ตายแล้วไม่มีเต่าวันนี้แล้วไปตั้งแต่วันนู้นแล้ว แล้วก็ช่วงประมาณวันที่2อ่ะพี่เหมือนเรา เขาก็เจาะเลือดเจาะอะไรเรายังตายแล้วครั้งหนึ่งหัวใจหยุดเต้นไปแล้วก็คือชีพจรหยุดเต้นไปแล้วแม่บอกว่าขึ้นเหมือนในหนังเลยไอหัวใจอ่ะ
ไอเซนตี
มัน
ด
ใช่ไอตีอย่างนั้นแล้วมันก็เครื่องมันก็ดังแบบนั้นเลยจนเขาจะทำเรื่องกันแล้วอะแล้วคือหมอก็เลยแบบว่าลอง CPR เหรออีกครั้งหนึ่งดู
อืมอืม
มันก็เลยขึ้นมา
ครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่แบบว่าเราตั้งใจเลยว่าจะไม่เอาแล้ว
บอกกับตัวเองบอกกับทุกคนเลยแหละว่าพอแล้วอะไรเงี้ยมันแบบก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยมีแต่แย่ลงทั้งสุขภาพทั้งแบบคนรอบตัวทั้งอะไรเงี้ยแม่พูดคำหนึ่งแม่บอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยแม่อุตส่าห์ประคบประหงมเลี้ยงดูมาอย่างดีทำไมถึงมาทำลายตัวเองแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
น้ำตาตกเลยก็เลยแบบพอจริงๆอ่ะถ้ามันจะเลิกอ่ะมันไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปบำบัดไม่ต้องไปอะไรหรอกคือถ้าใจเรามันเลิกอ่ะมันเลิกได้เลย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสียดายที่สุดในชีวิตเพราะคิดอยู่เสมอว่าถ้าวันนั้นเราไม่ติดยาชีวิตเราอาจจะไปได้ไกลกว่านี้
ใช่ครับคือถ้าสมมติว่าวันนั้นอ่ะเราไม่ไปถึงตรงนั้นอ่ะก็ป่านนี้ก็คงจะมีแบบมีชีวิตดีกว่านี้
เธอจะบอกว่าชีวิตเธอใช้ชีวิตมาคุ้มครบแล้วทุกรสชาติ
มันอาจจะยังไม่ครบหรอกพี่แต่เราคิดว่ามันก็เยอะอยู่นะมันก็แบบว่ามันก็ผ่านอะไรมาเยอะอยู่พอสมควร
อ่อนกว่าหรือแก่กว่า
อายุเยอะกว่าแต่มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะดึงเราไปในแบบดีกว่าเดิมได้อะไรเงี้ย
ฉันบอกไม่รู้กี่คลิปแล้วผู้ใหญ่ตอแหลเยอะแยะ อีพวกแก่ๆเนี่ยคือแบบโอ้โหไฟแลบเธอไม่ทันเขาหรอก
ตัวดีเลยใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ทันเราเหมือนกันนะบางที
ถ้าสมมติว่าวันนี้มีคนมาเสนอบอกว่าพี่จะเลี้ยงดูเต่าเองให้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาตายล่ะพี่
ก็ทุกอย่างเป็นของเราไง
ถ้ามันมีแค่คำพูดล่ะพี่มันยังไม่เรายังไม่
พินัยกรรมไหมคะให้เขาทำพินัยกรรม
หาเองดีกว่าเรายังมีจุดยืนของเราเนาะ
แต่ใช้ว่าจุดนอนอาจจะสบายกว่านะ
จุดธูปสว่าง
ดูทรงอยู่มาทุกแอปนะตั้งแต่พึ่งเหลือง
เพิ่งมาโหลดแมงปอเหรอ
<laughs>
มันเริ่มอะไรนะแมงปอสีแดงกับสีส้มเหรอ
เราไปเจอกันในปั๊มน้ำมันฉันเพิ่งเยี่ยวเสร็จแล้วเต่าก็คือชอบมากเลยอะอยากชวนเข้าไปต่อหลังปั๊มเธอจะเข้าไปจีบยังไงและจะบอกยังไงให้รู้กันว่ากูอยากพามึงไปกินหลังปั๊ม
อีกแล้ว สถานการณ์พี่เต่าก็บอกแล้ว ว่าเต่าแค่ไปเช็คเรตติ้งไปเช็คเรตติ้ง
<laughs>
เต่าไม่เคยชวนค่ะ
ก็สมมุติไง สมมุติว่าฉันไปเยี่ยวมาแล้วแกเนาะอุ๊ยตายแล้วผู้หญิงยืนเยี่ยวอยากพาเขาไปกินอะไรหลังปั๊มจังเลยอะ
จริงๆเขาจะรู้กันไหมอ่ะเขาจะมองหน้ากันแล้วเขาก็จะขยิบตาใส่กันแล้วเขาก็เข้าห้องน้ำกันเลยไหมอ่ะ
จริงเหรอเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ทำไมรู้อ่ะ
มันก็เคยเห็นไงบอกแล้วว่าไปบ่อยก็ไปมันจะมีสายตา แบบ ไปอย่างเงี้ยพี่ต้องลองปลอมตัวเป็น gay ดู
ฉันไปฉันก็เอาจริงเลย
ก็ลองปลอมตัวเข้าห้องน้ำชายไงพี่
โอ้โหนมเบลเลอร์ขนาดนี้หมอเทพร้องไห้แล้วนะ
มันจะได้เขาจะได้ไม่เปิด ลงโล่หัวเราเนี่ย
ตัวไหนร่างกายของเต่าที่ใช้งานหนักที่สุด
หัวใจ เคยผ่านแบบ
แน่ใจนะว่าหัวใจ
หัวใจ
อย่างตอนนี้เต่าโสดเต่าจะทำไงให้เต่าหายหิว
เราจะเลื่อนดูไลน์คนเก่าๆที่เราเคยนัด เพราะเราคิดว่าคนเก่าจะรู้ใจเรามากกว่าเนี่ย
เคยได้กับคนที่เขามีแฟนแล้วป่ะแบบเขาแอบแฟนมาเอากันเลยอะ
เคยพี่เคยมีเราก็แอบแฟนเราไป
คุยตั้งนานกูนึกว่าคนดี
มันก็จะมีบ้างที่แบบอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งว่าคนที่
ทำหน้าตาหล่อๆด้วยหน่อยหนึ่งหน้า น่ารักน่ารัก
น่ารักยังไงวะน่ารักให้เป็น
เอาหน้าตาแบบหื่นกาม
ห้าหื่นกามแล้วเหมือนปวดขี้นะ
แสดงความรักได้สูงสุดกี่รอบคะ
สี่ครับแต่ตอนเนี้ยครั้งเดียวก็ดีแล้ว
พวกคนแก่จะเป็นอย่างนี้แหละ
มาลองดูยิ่งแก่
ออกเดทกับใครสักคนหนึ่งของ3อย่างที่เต๋าจะเตรียมไป
เจลได้ไหม เจลสามห่อ
เต๋าถามจริงในปั๊มยังไม่เคยเหรอ
แค่ไปในปั๊มไม่ได้กับคนในปั๊มนะพี่
บนรถหรือว่าในห้องน้ำ
ในห้องน้ำสิพี่
มันคงตื่นเต้นนะต้องเอามือปิดปากไปเพราะว่าแบบเดี๋ยวเสียงดังลั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นบ้างขำบ้าง
ปั๊มน้ำมันเนี่ยก็เป็นสถานที่ยอดฮิตนะที่ LGTV เนี่ยเขาชอบไปมีเซ็กกันนะอ้ำว่ามันควรต้องแบบเปิดสำหรับการมีกิจกรรมในห้องน้ำไปเลยให้มันดูแบบเป็นแบบเซ็กเสรี
เมื่อก่อนหน้านี้มันจะมีแค่มันต้องปั๊มสีน้ำเงินอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันเริ่มกระจายแบบไปทั่วสีเขียวสีแดงสีฟ้า หมดไปหมดแล้ว
เดี๋ยวพูดชื่อย่อนะโดนฟ้องนี่ เคยในปั๊มหลอดไหม
มี
มึงแล้วสภาพปั๊มหลอดอ่ะมันก็จะอยู่แถบแบบชานเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วมันเป็นปั๊มหลอดแล้วห้องน้ำมันจะเป็นห้องน้ำแบบป่า
แล้ว มันจะเป็นปั๊มสีเขียวอยู่แบบชานเมืองเกือบถึงตีนเขาอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำมันก็จะเป็นแบบห้องเดียวผู้หญิงห้องนึงผู้ชายห้องนึงโถฉี่ก็จะอยู่ข้างหลังห้องน้ำอย่างเงี้ย
และที่เหลือก็เป็นทุ่งนา
วันนั้นเต่าปวดฉี่มากตอนเลี้ยวรถเข้าไปห้องน้ำอยู่ไหนวะเนี่ยก็เลยเห็นแบบมอไซค์จอดอยู่2คันตอนก็นึกว่ารถเด็กปั๊มจอดไว้ตอนเลยเดินไปปุ๊บโผล่ข้างหลังแค่นั้นแหละพี่โถฉี่เวียนเดียวทำไมยืนกัน2คนวะ แล้วเยี่ยวยังไงแบ่งกันเยี่ยวเหรอ
กำลังแบบ
แบ่งกันเยี่ยวเหรอ
คือหรือสอดใส่
เล่น ลมมันดีมั้งช่วงนั้น
Oh my god
ลมมันเราก็เลยมอง
เต่านี่เธอคือดาวปั๊มน้ำมันนะเนี่ย
เมื่อก่อนเนี้ยจะเช่าคอนโดอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะต้องดูนะว่าพี่บริเวณนั้นมีปั๊มไหม ง่ายกับการเดินทางหรือเปล่า
แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรก็ต้องเอาไปเอากันในปั๊ม
ว่าไหนว่าออกล่านะเดินตั้งแต่สวนรัชวิภาไปดู จนถึงหอการค้าดู
ทุกสีปั๊มยัง
ไปมาครบแล้วพี่เมื่อก่อนตอน ตกต้องตกเลยนะ
ต้องตบมือ
เมื่อก่อนเนี้ยพอเราเลิกงานเราจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเริ่มละขี่รถตะเวนแบบไล่ ตั้งแต่รังสิตออกอ้อมโลกจนไปถึงนู่น วน ทุกวัน
กินอยู่แล้วแบบมีคนมาเจอป่ะ
ไม่เคย
แล้วไปทำไม
นั่นน่ะสิพี่ทุกวันนี้พวกต่อก็ยังหาคำตอบกันอยู่ว่าเราไปกันทำไม
แล้วทำไมเราถึงไม่ไปที่อื่นอย่างเช่นสนามหลวงสีลมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราไปสนามหลวงคือเราจะเสียเงินไงแต่ตรงเนี้ยเราฟรีไงพี่ เราฟรีเรา
เอาจริงปะตั้งแต่ฟังมากูไม่เชื่อว่าไม่เคย
แต่ว่าไปก็เนี่ยเช็คเรตติ้งไปกับเพื่อนแล้วพอเราไปกับเพื่อนพี่เข้าใจปะ
เต๋าคะขอหนึ่งเมนูที่เต๋าชอบกินที่สุดคืออะไร
พริกแกงหมูกรอบครับ
ตอนกินพริกแกงหมูกรอบครั้งแรกอายุเท่าไหร่
14ครับ
กินกับใคร
รุ่นพี่ที่อยู่โรงเรียนมัธยมเลย
อย่าบอกนะว่ากินกันในโรงเรียนอะ ในห้องน้ำพักครูด้วย
ในห้องน้ำโรงเรียนแต่ว่าวันหยุด
ขออนุญาตหยาบคายเป็นอะไรกับห้องน้ำคะ
ไม่รู้ คือด้วยความที่เราออกจากบ้านมาแม่ขอโทษนะอย่างเงี้ยแม่ถ้าแม่เห็น <laughs> เราก็โกหกแม่ว่าเราออกไปทำรายงานบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยพี่ซึ่งถ้าเราไปห้องเขาอ่ะมันจะต้องใช้เวลานานไงพี่
อ๋อ
เวลาเรามีจำกัดแล้วเราก็จะต้องแบบอ่ะเสร็จปุ๊บคือ 11:30 นเราต้องมารอแม่เราแล้ว
กินเป็นเลยไหมแล้วเราเป็นรุกหรือเป็นรับในครั้งแรก
เข้าห้องน้ำปุ๊บเขาก็ก้มลงเลยรู้ตัวอีกทีก็เสร็จแล้ว
เขาเป็นรุ่นพี่ที่มีมารยาทมากนะเขาก้มหัวให้เธออะ
เราก็ลูบหัวเขาลูบหัว
กินหนึ่งจานใช้เวลากี่นาที
30
ขอ3คำที่เวลาคนเขากินของเราเสร็จเขาว่าชมเราว่าไงบ้าง
น้ำเยอะจัง
แล้วถ้าให้ตัวเองละ3คำคือคำว่า
อร่อยไหมหรอ
อยากฟังเสียงเผ็ดๆหน้ากล้องทำเสียงเผ็ดให้ฟังหน่อยค่ะ
ปกติเวลากินเผ็ดไม่ค่อยซีดนะพี่
ใช่
เพราะว่า
<laughs>
มันมีที่มาที่ไป
จากที่ฟังมาทั้งหมดพอรู้เลยใช่ไหมคะว่าทำไมต้องเงียบ
เราต้องปิดปาก
วันนี้เต่าให้คะแนนตัวเองเนี่ยค่ะ1 ถึง 10เท่าไหร่ดี
7ก่อนแล้วกัน
10ไปเลยมันหน้าค่ะ10ไปเลย
ได้เหรอ11ได้ไหม
วันนี้ไม่ถามนะคะว่าคิดเห็นยังไงกับ LGBT แต่อยากถามว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคอยากจะฝากอะไรถึงปั๊มน้ำมันในประเทศไทยให้มีการปรับปรุงเรื่องไหนบ้าง
แม่บ้านนะครับไม่ต้องทำบ่อยก็ได้ให้เขาพักบ้างจะมาทำอะไรบ่อยก็ได้กระดาษ
ยิ่งปั๊มสีน้ำเงินทำทุก30 นาที
บ่อยเราก็ดันไปตอนที่เขาทำความสะอาดพอดีอ่ะแล้วเขาก็สาดน้ำหมดแล้วแบบ กูจะเยี่ยวกูก็เยี่ยวไม่ได้หรอวะเนี่ย มันเป็นอะไรกันนักหนาตอนกลางคืนพวกอีแม่บ้านต้องล็อกปั๊ม ต้องล็อกประตูห้องน้ำกูงงมากกูปวดขี้
ขำจนน้ำตาไหลต้องไปปั๊มที่มันไม่ดังมากเว้ย
พอปั๊มไม่ดังมันก็ไม่ทำเลยอะพี่
ก็ถ้าใครชื่นชอบเต๋านะคะไปติดตามได้เลยที่ IG ของเขาหรือว่าไปดูเต๋าไลฟ์นะคะในแอป Bear Live นะคะ ID นี้เลยแต่ว่าถ้าใครชอบกระเทยรีวิวค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะเจอกันใหม่ week หน้านะคะวันนี้ฝากด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
บ๊ายบายค่ะ เธอคือคนแรกกันนะเต๋าที่ทำให้ฉันต้องมาวีนเรื่องนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ไปใช้นู่นค่ะไอโมบายค่ะ ไม่ตายไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
มันไม่ใช่เล่นๆนะบอกเลย
ไม่ได้มาเล่นๆนะ
มันไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
คลิปนี้ครบรสมากทั้งดราม่าทั้งสนุกแซ่บเก้าอี้เลื่อนได้ใช่ไหม
เก้าอี้มันเลื่อนได้
<laughs> กูระเบื่อ วันนี้เซ็งกับการจัดกล้องเต่าเนี่ยแหละเต่าทำไงดีมันเห็นแค่นี้อ่ะ
ใช่แต่ขาตั้งกล้องแล้วก็ไม่ได้ดึงขาขึ้นเลย
เอาลงอีกเกือบตายแล้วฟื้นหรือว่ายังไง
สุดละ จริงๆหัวใจแต่หยุดเต้นไปแล้วรอบหนึ่งหมอเขาก็เลยปั๊มขึ้นมา
เต่าแกอย่านั่งเอียงดิพอนั่งเอียงเดี๋ยวพี่ไปตัดต่อไม่ได้
อ๋อเหรอ
เออไปพอมานั่งเอียงแล้วเดี๋ยวมันต้องขยับกล้องไปอีก
เก้าอี้
เออนั่งตรงๆ
ทำไมวันนี้สวยอ่ะ
สวยทุกวันปะ
อ๋อเหรอ สวยขึ้นสวยขึ้น
<laughs> นี่แหละ
แล้วเมื่อก่อนนะพี่
คือ ไม่คือชื่อคลิปของคลิปนี้ดาวปั๊มน้ำมัน
ดาว
<laughs> เฮ้ยเอาฮา
ปั๊มน้ำมันเบะปากเหรอ อย่าเพิ่งเบะไป
กูว่าคลิปนี้ติดเหลือง <laughs> อ่ะต่อไปเลยค่ะต้องเปิดน้ำเสียงดังๆให้มันกลบเสียงปะ
พี่บางทีอ่ะถ้าเป็นปั๊มแบบใหม่ๆมันไม่ค่อยมีน้ำมันไม่ค่อยมีไอ้น้ำได้เปิดแล้วส่วนมากมันจะไหลออกมาเองแบบออโต้เราแต่ว่ามันจะมีที่ฉีดตูดเนี่ยมันฉีดลงชักโครกอะไรฉีด